สวัสดีครับ พบกับตวงนะครับและรายการ On The Pitch วันนี้เราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ตอบ สิบ คำถามที่น้องๆถามมานะครับ สิบ คำถามนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ สำหรับผมนะครับจะแนะนำรองเท้าที่มีทรงค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ผลิตมาจากหนังแท้ ซึ่งเวลาสวมใส่เนี่ยจะสามารถสวมใส่ได้ดีนุ่มสวมใส่สบายนะครับซึ่งรองเท้าที่ผมแนะนำก็คือ Adidas Copa Sense Nike Tempo แล้วก็ Mizuno Morelia คู่นี้ครับ แตกต่างกันอย่างแน่นอนครับสำหรับเสื้อเกรดนักเตะกับเกรดแฟนบอลนะครับด้วยรูปทรงของตัวเสื้อเกรดนักเตะเนี่ยรูปทรงจะดูรัดรูปกว่าเสื้อเกรดแฟนบอลก็จะดูเป็น performance กว่าเทคโนโลยีของตัวผ้าก็จะมี texture ลูกเล่นต่างๆบนตัว player จะชัดเจนมากบริเวณโลโก้นะครับส่วนมากจะเป็นการรีดความร้อนลงไปนะครับซึ่งจะทำให้ตัวเสื้อมีน้ำหนักที่เบาครับอย่างตัวนี้ครับเป็นเสื้อเกรด player แล้วก็ตัวนี้เป็นเสื้อเกรดแฟนบอลนะครับก็เปรียบเทียบกันเห็นชัดๆเลยนะครับส่วนเสื้อเกรดแฟนบอลนะครับจะใช้เทคนิคในการปักลงไปนะครับส่วนเรื่องราคาครับแน่นอนเสื้อเกรดนักเตะเนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่าเกรดแฟนบอลอยู่แล้วนะครับด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่ผมได้บอกไปนะครับแล้วก็เป็นเกรดที่นักเตะใช้ใส่จริงลงสนามครับ ซื้อสินค้าที่ร้านเราสามารถปักชื่อสกรีนชื่อหรือแม้กระทั่งฟอนต์สกรีนได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายรองเท้าแต่ละรุ่นก็สามารถปักได้ หกถึงแปด ตัวอักษรนะครับประมาณประมาณนี้นะครับ หกถึงแปด ตัวอักษรถ้าเกิดใส่ไปแล้วเกิดการหลุดลอกอะไรขึ้นมาเนี่ยก็สามารถนำกลับมาแก้ไขใหม่ได้ครับ ขึ้นอยู่กับรองเท้าแต่ละรุ่นนะครับเพราะว่ามีความแตกต่างกันอย่างบางรุ่นเนี่ยผลิตมาจากหนังแท้นะครับอย่าง Tempo คู่นี้ผลิตมาจากหนังแท้หรือบางรุ่นผลิตมาจากหนังสังเคราะห์รองเท้าหนังแท้เนี่ยเวลาสวมใส่เนี่ยจะมีโอกาสขยายตามรูปเท้าของผู้ที่สวมใส่ได้ดีกว่าหนังสังเคราะห์นะครับแต่ว่าปกติเนี่ยผมสวมใส่เจ้า Vapor คู่นี้อยู่แล้วเพราะว่าบริเวณ upper เนี่ยทำมาจากหนังสังเคราะห์นะครับผมเลยเลือกที่จะใส่ตรงไซส์ดีกว่านะครับแต่ให้แนะนำก็คือให้มาลองสวมใส่ได้นะครับให้มาลองก่อนก็ได้ที่ร้าน Ari Football ทุกสาขาจะมีน้องๆคอยให้บริการให้คำปรึกษาอยู่นะครับ รองเท้าปุ่ม เอฟ จี นะครับหรือปุ่ม Firm Ground ก็จะเหมาะสำหรับเล่นสนามหญ้าจริงมากกว่านะครับเล่นสนามหญ้าเทียมอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปุ่ม เอฟ จี เนี่ยจะมีขนาดปุ่มที่สูงกว่าปกตินะครับถ้าเล่นสนามหญ้าเทียมเนี่ยอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ส่วนที่ร้านเราก็จะมีรองเท้าปุ่ม turf ขนาดของปุ่ม turf นะครับก็จะมีขนาดปุ่มที่ไม่สูงมากจะช่วยลดอาการบาดเจ็บนะครับของบริเวณข้อเท้าหรือหัวเข่าได้ซึ่งปุ่ม turf จะช่วยในเรื่องของการกลับตัวบนสนามหญ้าเทียมนะครับกลับตัวพลิกตัวอย่างนี้แต่ว่าขึ้นอยู่กับคุณภาพของสนามหญ้าเทียมที่คุณลูกค้าเล่นด้วยนะครับซึ่งมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม เอ จี Artificial Grass นะครับซึ่งเหมาะกับเล่นสนามหญ้าเทียมได้เช่นกัน ซึ่งในอนาคตทางร้าน Ari Football ก็จะนำมาวางจำหน่ายนะครับ ตัวท็อปกับตัวรองท็อปแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของน้ำหนักของตัวรองเท้า และวัสดุภายในรองเท้านะครับ เวลาสวมใส่ความกระชับก็จะแตกต่างกัน อย่างตัวท็อปนะครับ ชุดพื้นนะครับของตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหลายชิ้น แยกออกจากกันนะครับ เทคโนโลยีใส่มาเต็ม ส่วนตัวรองท็อปเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าชิ้นเดียวกันเลยนะครับ เรื่องน้ำหนักก็แตกต่างกัน ยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับ อย่างตัวท็อปแถบหนาม Demon Skin ยังมีอยู่เต็มเลยนะครับ ส่วนตัวรองท็อปแถบหนาม Demon Skin เนี่ยจะไม่มีแล้ว ก็จะกลายเป็นลายกราฟิกธรรมดาธรรมดาบน upper แทน ตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะครับ เทคโนโลยีก็จะลดหลั่นกันลงมา ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณลูกค้าด้วย และสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะครับแตกต่างกันยังไง ย้อนกลับไปดู On the Pitch อี พี หนึ่ง ได้ครับ สำหรับรองเท้าเด็กนะครับ น้องๆที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ โดยรองเท้าที่เหมาะกับน้องๆเนี่ย มองว่าสามารถใส่ได้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าขนาดเท้าของน้องๆเนี่ยยังมีขนาดที่เล็กอยู่ ซึ่งสีสันเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ มาเลือกได้เลย จะมีทั้งแบรนด์ Adidas Nike แล้วก็ Puma นะครับ โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น โอเคครับ สำหรับรองเท้าบางรุ่นนะครับ ก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับ ทางร้าน Ari Football ของเราก็จะวางขายเฉพาะที่นี่ก็คือสาขาที่ใหญ่สุดของเราก็คือสาขาสยามสแควร์ซอยหก และอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาที่ร้านอาริสาขาสยามนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Ari Football Store dot com ช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ สามารถเลือกซื้อสินค้า ได้ช่องทางนี้เลยครับ ซื้อสินค้าที่ร้านอารินะครับ สามารถเคลมได้นะครับ หากเกิดตำหนิหรือว่าข้อผิดพลาดในการผลิตนะครับ ซึ่งข้อกำหนดของแต่ละแบรนด์ก็จะแตกต่างกันนะครับ Nike Adidas ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี สามารถเคลมได้ Mizuno ภายในระยะเวลา สาม เดือน และ Puma ภายในระยะเวลา เจ็ด วัน เวลามาเคลมกล่องสภาพโดยรวมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆต้องอยู่ครบนะครับ แล้วมาพร้อมกับใบเสร็จ และติดต่อที่ร้านอาริสาขานั้นๆที่คุณลูกค้าซื้อมาเท่านั้นนะครับ มีครับ เฉพาะลูกค้าที่ซื้อสินค้าที่หน้าร้าน Ari Football ทุกสาขานะครับ กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ บัตร Citibank บัตร เค ที ซี บัตร KBank และก็บัตรกรุงศรีนะครับ สามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือนได้ โดยยอดซื้อที่ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับ และสินค้านั้นๆจะไม่ร่วมกับโปรโมชั่นลดราคามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จบไปแล้วครับสำหรับ สิบ คำถาม คิว แอนด์ เอ ที่วันนี้ตวงได้ตอบให้แฟนๆ รายการ On The Pitch ได้รู้กันนะครับสำหรับแฟนๆ คนไหนนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้า หรือว่ามีคำถามต่างๆยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างท้ายคลิปได้นะครับยังไงตวงฝากรายการ On The Pitch ไว้ด้วยครับสำหรับ อี พี ต่อไปตวงจะไปทดสอบรองเท้าที่สนามไหน และเป็นรองเท้ารุ่นอะไรยังไงติดตามมาด้วยครับสำหรับวันนี้ตวงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ